หยุดน้ำตาไว้ ดีกว่า เขาไม่มีค่า คู่ควรที่เธอจะร้อง เช็ดน้ำตาที่มันไหลนอง พี่ชายขอร้องให้น้องจงอย่าเสียใจ ผู้ชายคนนั้น มันชั่ว หลอกเจ้าลวมตัว มัวเมาเข้าใจบ้างไหม เสียน้ำตาคุ้มค่าเมื่อไร โปรดจงจำไว้ เขาไม่คู่ควรกับเธอ หยุดความชอกช้ำ